ไง
อืม
ไปเฮ็ดแนวกินให้ข่อยกินได้เพียงกันเนี่ยเจ้าคือนอนเฉยแท้
อืมข่อยบ่มีแรงข่อยวินข่อยเวียนข่อย
โอ้ เจ้าบ่หิวข้าวหิวน้ำหรือข่อยหิวข้าวดิเจ้าคือบ่ไปเฮ็ดแนวกินหาข้าวหาน้ำสู่ข่อยกินแหน่
อืม ข่อยบ่สบายข่อยข่อยวินหัวปวดหัวข่อยบ่ไหวดอกเฒ่าเอ้ยข่อยคือสิบ่ใหญ่บ่ยังนำเจ้าดอกข่อยวินน่ะ
หวิ
อืมวิน
มันยังบ่ยังจั่งใดจะเฮ็ดจั่งใดซั่นน่ะ
เฮ็ดบ่ได้ดอกเจ้าไปเฮ็ดเองโลด
โอ้ยเนาะ
ข่อยเฮ็ดบ่ได้ดอกเฒ่าข่อยวินข่อยเวียนหลายข่อยบ่ไหวข่อยสิสั่งข่อยมีแนวสิบอกเจ้าเด้อถ้าจั่งใดจั่งหนึ่งน่ะ
บอกว่าจั่งใด
เจ้าจะเอาเมียใหม่เด้อเฒ่ามาเลี้ยงลูกเราเด้ออย่าเอาเด้อเจ้าเลี้ยงเองโลดข่อยคือสิบ่ใหญ่บ่ยังนำเจ้าดอก
ข่อยบ่เอาดอกเมียใหม่นั่นน่ะลูกเขาก็ใหญ่เบิดแล้ว
อืมอืมข่อยบ่เอาบ่จะเอาเด็ดขาดเลยลิโตนลูกลูกมันบ่ทันใหญ่
ข่อยสิเอาไปหยังเมียใหม่นั่น
อืม ลิโตนเขาสิมาฮ้ายมาจ่มมาด่าให้ลูกลิโตนชาติลูกอืม
เมียใหม่ข่อยบ่เอาดอกเมียเก่าข่อยเขาท่าข่อยอยู่ ข่อยสิเอาไปหยังเมียใหม่ เมียเก่าข่อยข่อยก็เห็นเพิ่นกันกับเขาอยู่
เจ้าว่าหยังก่อ
ฮะ
เจ้าว่าหยังก่อ
เอาเจ้าว่าบ่ให้ข่อยเอาเมียใหม่ข่อยบ่เอาข่อยก็สิ เมียเก่าข่อยท่าข่อยอยู่
ก็
มึงสิว่าจั่งใดซั่น เจ้าบ่ให้ข่อยเอาเมียใหม่เนาะข่อยบ่เอาเมียใหม่ เมียเก่าข่อยเขาเพิ่นก็ท่าข่อยอยู่เขาก็ท่าข่อยอยู่
ปาดโธ่ มึงจั่งสิมาเว้าแท้ หือ
เอาเจ้าเซาแล้วติ
เซาละ
หวิ
ปาดโธ่
อืม
มึงจั่งสิมาเว้าเรื่องนั่นเรื่องนี้เรื่องเมียเก่าถึง
เอา ข่อยบ่ได้
เมียผู้นี้ก็แข็งแรงปึงปังอยู่ยังบ่เป็นหยังเจ้าจั่งสิมาเว้าแท้
เอามาหันคือว่าบ่มีแฮงคือสั่งคือเสียแล้ว
เฮ้ย
หวิ
เอ้า
อิหยังล่ะลูก
เมียเก่าอีพ่อน่ะ
ฮะ
ย้านอีพ่อบ่ได้กินบ่ได้อยากฝากฮอดเห็ดเฟียงมาให้
ป๊าด พอดีแหละต้มซุปเนาะมาใส่กับปิ้งเนาะลูกเนาะ
แม่นเพิ่นบอกพร้อมว่าถ้าอีแม่เบิดบุญแล้วบ่ยังนำเฮาให้อีพ่อกลับไปหาเพิ่นเด้อเพิ่นยังคิดฮอดความเก่าความหลังอยู่
หือ ติ <laughs>
ปานนั้นติแอม
แม่น เพิ่น
อีอีหล่าบ่ว่าหยังตัวลูก
บ่แหล้ว
หือคือดีแต่ลูกคือดีแท้ ลูกข่อย
โอ้สูสิคักเนาะเฒ่า
หือ
ข่อยคิดได้ว่าข่อยสิ
เป็นหยัง
อันทันได้ล้างถ้วยอยู่
เอา เอาเจ้าวินบ่แม่นหรือ
อือ ข่อยไคแหน่แล้ว
ให้แน่แล้วติ
เออข่อยสิไปนึ่งข้าวเฮ็ดแนวกินให้เจ้ากินเจ้าท่าข่อยอยู่นี่ล่ะ
เอา
อยู่นี่เด้อ
หวิ
มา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 เฮ็ดเพียงน่ะ
ฮะ
บอกเขาเอาเขามาอีกเด้อ
อือ
บอกเขาเอามาหลายๆโลด
อืม
ข่อยไปนึ่งข้าวไปเฮ็ดแนวกินสู่เจ้ากินก่อนนะเฒ่า ไปล้างถ้วยก่อน
อืม อิหยัง เอามาหันคือนอนวินอยู่